สวัสดีค่ะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนออฟโรดสายลุยขอบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางใหม่โอตานินะคะ เอส เอ ห้าพัน นะคะ สองหกห้าหกสิบสิบแปด นะคะ สวยๆนะคะ <laughs> ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ออฟโรดสายลุยนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ สวยๆนะคะ นี่ล้อใหม่ยางใหม่นะคะ สายลุยขอบ สิบแปด สวยๆนะคะ แลกเทิร์นล้อเดิมนะคะร้านตั้งอยู่ไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะ ถ้ามาจากขอนแก่นมาจากเชียงยืนนะคะ นี่ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ ห้า กิโลค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้าออฟโรดสายลุยนะคะ ล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ห้ารูหกรูนะคะออฟโรดสายลุยนะคะ นี่ห้ารูขอบสิบหกสวยๆนะคะ หรือจะเป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ ออฟโรดสายลุยนะคะ นี่ราคาเริ่มต้นชุด หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ออฟโรดสายลุยขอบสิบหกนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกหนาๆนะคะ จะเป็นล้อใหม่นะคะ สายลุยนะคะ สวยๆนะคะ ขอบ สิบหก ขอบ สิบแปด ขอบ ยี่สิบ นะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ